ปริ้น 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 ปริ้นปริ้น กรูปริ้น
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ปริ้น
นี่ทำไมเขาไม่คุยกับเราวะ
น่าสงสาร
เชี่ย นี่เอากูปิดไมค์
ครอบครัวหลับหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครอบครัวอาจจะหลับไปแล้วน้องสาวเพิ่งลงไปเข้าห้องน้ำส่วนคุณแม่เปิดเสียงดังไปคุณแม่อาจจะเดินมาเปิดประตูแล้วก็กระชากคอหมูทิ้ง
ติดเกมเสียเวลา
ติดเกมเสียเวลา ติด ติดยาเสียอนาคตเราเอาเป็นกรทั่วไปดีกว่า คิดไม่ออกเชื่อแม่งมาถึงสตาร์เอ้า
<laughs>
จะเล่นอะไร
แล้วก็นิ่งนิ่งด้วย
นิ่ง นี่คือแบบเออเตรียมกันบ้าง เฮ้ยคุยกันก่อนจะเล่นอะไรคุยกันก่อน
ติดเกมเสียยาติดเวลาเสียอนาคต
นี่อ่ะ
อะไรวะ
ติดเกมเสียยาติดเวลาเสียนะเฮ้ยใช้ได้ว่ะ
โอ้
ใช้ได้ใช้ได้
ติดเกมเสียตังค์ซื้อบัตร ทุย
อุ้ย เฮ้ยเขาไม่เสียซื้อบัตรแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้เราไม่เติมบัตรกันแล้ว
เดี๋ยวนี้เขามีออนไลน์แล้วเขาเติมเข้าเครื่องตู้บุญตรงบุญเติมกันแล้วใครบอกเสียตังค่าบัตรไม่มี
อ๋อ ไป หมุนตัวโชว์หนึ่งรอบ หมุนตัว
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
หมุนตัวโชว์หนึ่งรอบหมุนตัวโชว์หนึ่งรอบ
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
นี่โอ๊ย
การมี skin ไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นมานะ
ไม่
ไม่
มันทำให้เราฮึกเหิมขึ้นมานิดนึง
มันทำให้เราเออรวยเว้ยรวย
ใช่นะ สำหรับท่านผู้ใดที่อยากจะซื้อ skin มาใส่ตัว แชมเปี้ยนของท่านนะครับ มันไม่สามารถให้ทำให้ท่านเก่งขึ้นนะ
ได้เลย
มันทำให้ท่านดูดีขึ้นแค่นั้นเองนะและทำให้ท่านเสียตังค์ขึ้นด้วย
ใช่
ใช่ไหม Your command ร้อง แม่งสะใจ มีฮิวมีฮิว
การที่คุณมีหิวไม่ได้ทำให้คุณใกล้เคียงความชนะขึ้น
จังหวะนี้นะช่วยเพื่อนแล้วฮะไม่สนจุยแล้วฮะตายแล้วมีหมีน้อยด้วย
ตอนโปโลคิงอีกฝั่งมาเราจะไม่สามารถต่อยโปโลคิงได้
เพราะว่ามันจะชนกันเองนะเราอาจจะมีการซ้ำเหย่กันในโปโลคิงกันเองก็ได้ เขาเลยห้ามกฎนี้
เพราะ โปโลคิงจะแดก เกลียดยิชิเป่ง
ไหนยิอ๋อ มาแล้วฮะลูกพี่ของเราบุ้ม จังหวะนี้นะฮะลูกพี่ของเรา จะตีป้อมแล้วโอมาแล้วไม่ให้ไปฮะไม่ให้เธอไป
โอ้
โปเตโต้โปเตโต้อีกทีเดียวอีกนิดเดียวเชียว เอ้าโซน่าหายไปไหน
โซน่าไปแล้ว
โอ้ support เราตายแล้วจังหวะนี้
ไม่ให้เธอไปเธอไม่ได้ไป
ไม่ให้เธอไป ไปก่อน จังหวะนี้
ไม่อะแบบ
มีคนซุ่มอยู่ในป่านะ
กลัวเพื่อนเสียกำลังใจต้องรีบไปก่อน
ตอนนี้เขากำลังหาผลไม้
เราจะไม่แหลม
เราจะไม่แหลม25 hour ที่มัน
เราจะไม่เล่นกันนะมุกนี้
จังหวะนี้นะฮะแม่โดนป้อมยิง พวกเรามันเป็นเชี่ยอะไรอยู่ในป่ากันเนี่ย
คือ
เอาละครับจังหวะนี้ แม่
อืม
จังหวะนี้นะฮะแม่ ฉีดสเปรย์กันยุงไปทีเดียวตายห่าหมดเลยนะทั้งทีมเลยนะจังหวะนี้
เป็นสเปรย์กันยุงนะครับผม
สเปรย์กันยุงฉีดเป็นเส้นน่ะแหม
เออ เออเพื่อนเขามาแล้ว
ไม่รู้จักโอ้โหอะไรมาเป็นวง ช่วยฮิวช่วยฮิวเพื่อชาติ
จังหวะนี้นะครับ
ช่วยฮิวหนี อ้าวใครทิ้ง นางธนูเราไว้ในนู้น โอ๊ยมาแล้วไม่ให้เธอไปเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับเธอไม่ได้ไป
เธอไม่ได้ไปไหนแน่นอนเจอ การล้อมคอกเราจะมาเล่นสุภาษิตไทยกันดีกว่านะน้องปิน เห็นช้างขี้
ขี้ทำไม สกปรกไม่เล่นไม่เล่นสกปรก ตามมาที่
น้ำขึ้น
น้ำขึ้น พายเรือหนี
น้ำขึ้น
เอาเนี่ยพอเล่นแล้วก็อย่างเงี้ยน้ำลดมดกินยุง
น้ำลด
เล่นอะไรอ่ะ
น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลง
รอถุงยังชีพ
เออบางทีเราก็แบบคนเรามันไม่สามารถแบ่งสมาธิได้จริงๆเว้ย
น้ำท่วมทุ่ง QCZ นี่ไม่เล่นกับกูเลย
น้ำท่วมทุ่งกินกุ้งแช่อะไรอย่างเงี้ยเออ
กินกุ้งแช่ ไม่เล่นเลย
กุ้งแช่ กุ้งแช่
แหม
กุ้งแช่กุ้งแช่กุ้งแช่
จังหวะนี้นะฮะ
จังหวะนี้
โดดเข้ามาแล้ว แล้วก็ปาโปโลไป แม
เอ่อ
ไม่ให้เธอไปนี่คือ skill ไม่ให้เธอไปแล้วมึงก็ไปซะ นี่ นี่ กำลังคิด เฮ้ยอะไรข้างหลัง
เออ
ร้องเอื้อช่วยด้วยอู เด้ง
Triple kill เกิดไปแล้ว
เข็นคก
จริงๆขึ้น ทำไม
เข็น
ทำไม เข็นครกทำไมบ้าเปล่าคนหายเข็นครก
วัวหาย
ฮะ
วัวหาย
วัวหายแจ้งอบต
ขี่ช้าง
ขี่ทำไมมันสูงน่ากลัวไอ้บ้า
ตายแล้ว ตายแล้วโอ้ยลีโดไดดัสมาแล้วสปาร์ตา จังหวะนี้ เรียบร้อยนะฮะมีน้อยก็ตายตามไปเหลือโปโลคิงอย่างเดียวนะต้องตีมันตีมัน
อืม ผมนี่ skill สุดสาย
โอ้โห
หุ้ยหุ้ย
โอ้โห
หุ้ย
โอ้ ช่วยไม่ทันแม่
เขาแรงจริง
yes
ๆแย่
ว้า จังหวะนี้โดนรวบสองเลย
จังหวะนี้ จังหวะนี้น้ำกำลังขึ้นให้รีบ
โอ้แม่ง น้ำขึ้น
น้ำขึ้น เอาแม่เนี่ย
ริง
บริงบริงบันอย่าให้ถ้าโซน่าตายก่อนเลย นะตลกนะสัตว์
วันนั้นครับ
ทำไมครับ
ผมเข้าไปเซเว่นนะครับ ไม่พูดไม่จาวันนั้นครับ
ทำไมครับทำไมครับ
ผมไปเซเว่นมาครับ
ไปทำไมครับ
หนวกหูกันเลยทีเดียวครับ
เฮือ
นี่ไงครับพวกหู วันนั้นครับ <laughs> ไม่จบ
ครับทำไม
วันนั้นครับ
วันนั้นครับ
ไปเซเว่นมาฮะ
วันไหนนะครับ ไปทำไมครับ
ไปซื้อขนมจีบซาลาเปาเนี่ย
นึกไม่ออก
<laughs> นึก ไปซื้อขนมจีบซาลาเปามาฮะ
นึก ซื้อมาทำไมอะครับ
พอกำลังจะจ่ายตังค์เท่านั้นแหละฮะ
ทำไม
ได้ยินเสียง เหมือนคน
นี่ นี่คิดยังเนี่ยนี่คิดยังเนี่ยถามจริงคิดยัง
เชิดสิงโตนะฮะ <laughs> คิดอยู่เอาต่อ โอ้ยลืมหมดแล้ว
วันนั้นครับ
วันนั้นครับซื้อขนมจีบกำลังจ่ายตังค์เท่านั้นแหละได้ยินเสียงเหมือนคนเชิดสิงโตนะฮะ
ทำไมครับทำไมครับ กุ้งแช่
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ทำไมครับทำไมวะ
เล่นมุกผิดหรือเปล่าวะเนี่ย วันนั้นครับ
ทำไมครับ
<laughs> วันเดิมแหละครับที่เราเล่นไม่จบ
ไป
พอจากนั้นได้ยินเสียงคนเชิดสิงโตเท่านั้นแหละงงเลยครับทำไมเข้ามาเชิดสิงโตกันในนี้
ไปทำอะไรที่เซเว่น ทำไมครับ
ต้องทำไมครับสิ
ทำไมครับ
เพราะว่ามันมีตู้แช่
ไปที่ แต่จริงครับ
ครับผม
วันนั้นครับ
ตัวไหนครับ ทำไมครับ
วันนั้นครับ
ถ้าวันไหนครับ วันนั้นแหละครับ
เมื่อวานก่อน
ครับผม
วันก่อนครับ
ครับผม
ยีมาครับ
ครับผมไปก่อนนะ จังหวะนี้
วิ่งหนีก่อนครับ
ไม่เป็นไรฮะ
อืม
อยู่ช่วยกันทีฮะ <laughs> โอ้ย
นี่
โอ้ยอย่าเพิ่งหนีดิเราสู้ดิ จับยิฮะจังหวะนี้ ร้องฮะยีร้อง รอใช้ skill แม่โอ้ไม่ไม่โอ้ย โอ้ย โอ้จังหวะนี้นะฮะ
จังหวะไหนอีกครับ
จังหวะนะ
อุ้ยสามชาสามชาหรือว่าอะไร ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอาละฮะป้อมเราเจอยีฮะยียี ยี ยียียี นี่ฮะเขาเรียกว่า เลือดมหัศจรรย์ <laughs> เลือด นี่เลือดแห่งความตายวันนั้นครับ
วันไหนครับ มึงจะวันไหนใช่ไหม
<laughs>
วันนั้นครับ
ทำไมครับคุณปริ้น slurpee ขี้กระจาย
อือ
ในป่าครับวันนั้นฮะแม
วัน่นั้นครับในป่าครับวันนั้นครับฆ่าครับอู
มาแล้วฮะจังหวะนี้ติดกับดักฮะพี่น้องเอ้ย
้
เอาละจะถึงป้อมข้างในมันเรียบร้อยแล้วฮะจังหวะนี้ตีอีก2ทีฮะ
อือ
ทีเดียวเท่านั้นเองไม่ใช่2 ที
หิวเล่นๆนะครับเลือดเต็มแล้วก็อยากหิว
จังหวะยิฮะแม่ ติดฮะตอนนี้เจอยิก็เจอหมี แล้วยิก็จะตาย หมีตามแล้วจังหวะนี้ เอาละฮะตอนนี้โซน่าเราวิ่งนะฮะวิ่งวิ่งไปไหนก็ไม่รู้จังหวะนี้โอ้ดู support ของเราโอ้สู้ฮะสู้โอ้เด้งเด้งเดี๋ยวดูก่อนฮะจะตายนะ
มีโคโลมา
support ของเราโอ้เรียบร้อยฮะสวยงามเลยทีเดียวเชียว วันนั้นครับคุณปริ้น
ครับวันไหนครับผม
ผมเข้าไปห้องครัวนะฮะ
เข้าไปทำไมห้องครัวครับ
ร้องไห้เลยฮะ
ทำไมครับ
เจอซึ้ง เอาแล้วฮะจังหวะนี้ เอสได้ ยิงธนูลูกใหญ่เข้าไปจังหวะนี้นะยิงใส่หัวมัน
อื ออะไรวะอะไรวะโหคิดคือเกือบเลยค่ะแล้ว จังหวะนั้นนะครับผ
จังหวะนั้นยิงหมีฮะ
มกลับบ้านเลยนะ
จังหวะนี้หมีตายยากเหลือเกิน
เกลียดหมีชิบเอง อีแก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 อือเยี่ยม จังหวะนั้นครับ
นี่
ขวัญจริงครับพี่ขวัญจริงครับ
ยิง
อือ
การคอมโบสวยงามมากฮะจังหวะนี้เขาเรียกว่าเผื่อเพื่อน
งดงามนะครับผม เฮ้ยลอยสนุกว่ะ
มันลอยกันบินกันมาโอ้ จังหวะนี้ยีติดกับดักฮะไม่มีใครเอาเลยครับบุฟเอาเองเลยฮะจังหวะนี้
จังหวะนี้นะครับมีฮิวมีชัย
ไม่รู้อะไรมันนัวนัว อะไรมันโอยมาแล้วทำอะไรดีเนี่ย
เออโดนป้อมยิง
ติดเหล็กดูดเหล็กดูด
เออ
เจอแช
เออเออห่นีหนีหนี
หนีแล้วฮะโอ้ไป เอสเรียวยิงกันติเข้าไปเรียบร้อยนะฮะหัวขาดกันเลยทีเดียว
เฮ้ย เยี่ยม
วันนั้นนะฮะ
วันไหนครับ
วันนั้นแหละครับทีวีพัง
วันนี้แหละครับผม
<laughs> วันนี้ครับทีวีพัง แล้วแม่บอกว่าให้ยกเข้าไปในห้องครัวฮะ
ยกมาทำไม
<laughs> จะได้ไปเจอซ่อมฮะ อะไรบ้างเนี่ย โอ้
โอ
โหเจอรวบ
้
ตายหมู มึง มันเป็นข้าศึก มันต้องถูกฆ่า รีบๆเกิดอุ
อืม้
ย7 วิอุ้ย
สามสองหนึ่ง
อุ้ยมันจะกลับไหมนะ ปา มาแล้ว เอาแล้วฮะจังหวะนี้ ไปแล้วนะฮะเอสเรียวไปแล้ววิ่งเข้าป่าแล้วตอนนี้เราต้องรีบไปช่วยฮะเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับจุดนี้
โอ้
ค้างนิดหน่อย
เยี่ย
ไม่
ไม่
โอ
ไม่
้
ไม่
ยมี
เออยี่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 
มาแล้วยิมาแล้วทำไง โอ้โหจังหวะนี้หนีฮะหนีได้หรือเปล่านะจังหวะนี้เข้าป้อมอย่างเดียวโอ้โหแม่งโคตรแรงฮิวด้วย
ชิบหายแล้ว
มาแล้วฮะจังหวะนี้ หนียิวิ่งมาแล้วเอาใครวะเนี่ย
อืมเออ เยี่ยมครับ
อย่าไป
เอามัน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 เอา
skill cooldown แม่งอึดอัด อึดอัด
จังหวะจังหวะอันตินะครับก่อนตายนะครับได้ปล่อยอัดยีไปทีหนึ่ง
อึดอัด อู้แต่เลือดยังไม่ลดเลยนะจังหวะนี้ ยิงป้อมก่อนแล้วฮะจุดจังหวะนี้ แล้วเรารีบหนี โอ้โห ชนะแน่นอนนะฮะจังหวะนี้นะ
ถ้าโปโลไม่ตายก็เราจะเกิดเราจะกลับมาหาคุณ
นี่ฮะนี่ฮะนี่การขังนะฮะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายหัว
ชัยชนะ เป็นของเราแล้วฮะ
อีหยุดหนี ออกมาตั้ง
จังหวะนี้ฮะได้ยินดีกับชัยชนะของเราจะให้น้องปิ้นร้องเพลงสักหนึ่งบทเพลงนะฮะ
จังหวะนี้โปโลก็อยู่ไปทำ สลางสดใสสลอยผีใบดอกบานสะพาน คือแบบจริงๆเราเป็นขี้อายไม่ค่อยร้องเลยจริง
อ้าวร้องเพลงหรือยังเนี่ย
ๆร้องไปแล้ว
อ๋อ <laughs> ร้องตอนไหนวะ เอาละฮะตอนนี้นะฮะ part นี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับผม
part นี้
ล่ำลาท่านผู้ชมหน่อยนะจ๊ะ
เล่นไปเลยค่ะ แล้วก็ part นี้นะก็จบไปด้วยความผิดหวังเพราะเราตั้งใจจะแพ้ ย้ำ จบไปด้วยความผิดหวังจริงเราตั้งใจจะแพ้จริงๆคือไม่คิดว่าเลยว่าจะชนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ แล้วข้างหน้าคิดว่ายังไงครับ เราจะมาได้เล่นกันอีกไหมครับผม
ข้างหน้าเราก็จะเล่นกันอีกเรื่อย แล้วแต่กาลเวลานะคะก็ถ้ามีบุญมากก็ได้เจอกันบ่อย นะคะก็ ต้องสั่งสมบุญกันไปบุญและกรรมที่ทำร่วมกันมา
โอเคนะครับ ก็ขอจบ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ Goodbye ครับฝันดีนะฮะ
เป็นที่แค่
ครับผม
ครับผม